สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC สู่คู่สู่คน วันนี้ก็วันที่ 20 แล้วครับผม เดือนมกราคม พ.ศ. 2565 เนาะครับเนาะ วันนี้ผมก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัว แม่นี่เนาะครับเนาะ พุ่นนะครับ หางเลิกหางลามดีนะครับเด้อ ในด้านเลิกด้านลามบ่ต้องห่วงครับผม หางเพิ่น ลึงคอลึงท้องหลายครับผม ผสมไว้แล้วนะครับเนาะ งัวแม่นี่พุ่นนะครับ คอเพิ่นออกกันๆ จักหน่อยนะครับผม นั่นนะครับ กีบเล็บกีบเท้างามดีนะครับเด้อ หัวนมเพิ่นนี่ครบถ้วนสมบูรณ์ดีครับผม สีหัวนมเนาะครับเนาะ พุ่นนะครับ ลำโตเพิ่นจริงๆ เบิ่งเอา เบิ่งใบเบิ่งหลอดก่อนครับบาดนี้ นี่นะครับเนาะ ใบหลอดเพิ่น พ่อพันธุ์ที่เพิ่นคัดสรรเข้ามาทับไว้ก็คือ CY096 เนาะครับเนาะ ที่หลายๆ คนนิยมชมชอบแหละครับ CY096 เนาะครับเนาะ วันเดือนปีที่ผสมนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ ผสมครั้งแรกวันที่ 21 วันที่ 29 บ่ติดครับผม มานี่ก็มาใส่ใหม่ครับผม วันที่ 21 เนาะครับเนาะ ผ่านรอบมาได้ดีครับผม ยังอีกมื้อหนึ่งก็สิครบเดือนนะครับเนาะ แต่ว่างัวแม่นี่ผ่านรอบมาได้ดีนะครับเด้อ มื้ออื่นก็ครบเดือนครับผม แม่นี่เนาะครับเนาะ ที่สมไป พ่อพันธุ์ก็คัดสรรเข้ามาสุดยอดอยู่ครับผม CY096 เนาะครับเนาะ เป็นงัวออกสไตล์บราห์มันไทยใหญ่เฮา ลูกโตที่เพิ่นสมไว้นี่ ลูกโตที่สองนะครับเนาะ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในยาวไกลแล้วครับ แนวนี่ เป็นออกสไตล์บราห์มันไทยใหญ่เฮาเลยเนาะครับเนาะ งัวแม่นี่ก็หนา ย่นย่อนดีนะครับผม ความหนาความย่นความย่อนบ่แพ้ตัวใดเนาะครับเนาะ งัวแม่นี่ ความสูงก็ 145 บวกขึ้นไป แตะๆ 150 เนาะครับเนาะ แล้วได้ก็ 145 บวก มีแน่นอนครับผม พุ่นนะครับ ดีบ่ดีกาย 150 เนาะครับเนาะ แต่ว่าฮั้วเฉาเย่าก็บอกไว้ต่ำๆ นะครับผม ป้องกันการคลาดเคลื่อนเนาะครับเนาะ เพิ่นสิว่า วัดมาพอดีคักแท้ เพิ่นสิว่า แต่ว่า 145 มีแน่นอน ถึง 150 บวกนะครับผม แม่นี่เนาะครับเนาะ ในด้านราคาก็เปิดไว้ 85,000 นะครับเนาะ แม่นี่เนาะครับเนาะ สมพ่อพันธุ์ดีๆ ไปแล้วนี่ ผ่านรอบมาด้วยดีครับผม ผสมครั้งที่สองก็ผ่านรอบมาด้วยดีนะครับผม เบิ้งอีกทีหนึงครับผมพอพันเพิ่น นะครับ CY096 ใบหลอดนั่นแหละครับ สมครั้งที่สองเทียกะ ใบหลอดมีสอง ก็มีสองหลอดนะครับผมนั่นนะครับเนาะ ให้ด้านสมครั้งที่สองกันนี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับเด้อ แวบใช่แล้วอ๋อหาย นี่นะครับเนาะ ผสมครั้งที่สองกันนี่แหละครับครั้งแรกก็29นะครับเนาะ พฤศจิกายน ครั้งที่สองก็21 ธันวานั่นนะครับตรงเป๊ะเนาะครับเนาะ มันมีขาดเคลื่อนครับแม่นี่ ได้การดีอยู่ครับผม เอาตรงไปตรงมาครับผมใบหลอดตรงกันเป๊ะเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ เป็นงัวอ่างใหญ่ๆนะครับเนาะ อ่างลางเนาะครับเนาะ คอเพิ่นการจักหน่อยท้องกับการจักหน่อย แต่ว่าในด้านหางเพิ่นเนี่ยเบิดเท่านั้นครับผม หางเลิกหางลาม หางเลิกหางลามดีเนาะครับเนาะ นั่นแหละครับ บรรทายเพิ่นนี่ไม่ต้องห่วงครับผม แต่เต็มมันนี่ครับเบิดเท่านั้นครับทางใหญ่ ความใหญ่ความยาวความสูง แข้งได้หลายๆโตเลยเนาะครับเนาะความใหญ่ความยาวเพิ่น นี่ครับแม่นี่เนาะครับเนาะ คอเข้าดำ จีมิดำ จีบเด็บจีบเท่างาม ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับเนาะ นั่นนะครับ เอาละครับผมคลิปนี้แฟนเพจแฟนคลับก็คือสิเบิ้ง ย่างจูใจนะครับเนาะคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับผม ขึ้นมากอยากได้ทักมาโทรมาครับผม ส่งฟรีทั่วภาคอีสานคือเก่า ขาทกขาถอนหางมกหางดอกรับประกันให้ครับผม จากช่องฮั้วเฉาเย่าเนาะครับเนาะรับประกันให้คือเก่าครับผม คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ